รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
แม่รักลูกลูกก็รู้อยู่ว่ารัก คนอื่นสักหมื่นแสนไม่แม้นเหมือน จะกินนอนวอนว่าเมตตาเตือน จะจากเรือนร่างแม่ ไปแต่ ตัว
ประมือ เป็นไงใครร้องไหม เด็กๆจ๋า เด็กๆจ๋า หน้าตาสดใสกันจริงๆเลยเด็กๆรู้ไหมลูกวันนี้ครูกิฟต์กับครูโฟกน้องสองคนดูจากการแต่งตัวคิดว่าพวกครูมาสอนวิชาอะไร ถูกต้องภาษาไทยแล้วรู้ไหมว่าที่ครูกิฟต์เนาะท่องทำนองสนอไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยมาจากเรื่องอะไร เอามือจับหูดีกว่ามือจับหู เดี๋ยวครูจะนับ1 ถึง 3นะกันแล้วยกนะลูกนะ1 2 3เด็กหญิงฐานิดา มาจากเรื่องอะไรลูก
วรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผนค่ะ
ถูกต้องขุนช้างขุนแผนผมให้เพื่อนด้วย คำถามอีกสักหนึ่งคำถามดีกว่ามือจับหูจับหูจับหูก่อนนะ1 2ยังไม่3เลย1 2 3เด็กหญิงวิวสาคำถามคือมาจากเรื่องขุนช้างขุนแผนตอนอะไร
ตอนกำเนิดรายงานค่ะ
เก่งมากเอาประมือ ไม่รู้ว่าตอบได้เองหรือดูหน้าจอนะคุณกิฟ เก่งมากต่อไปข้อที่3ข้อที่3ให้ยกมือก่อนดีกว่าจับหูลูกจับหู1 2 3เด็กชายสุวกรข้างหน้าเรา ในบทเมื่อสักครู่นี้กล่าวถึงใครกับใคร
กล่าวถึงนางวันทองกับพลายงามครับ
เขาก็เป็นอะไรกันลูก
เขาเป็นแม่ลูกกันครับคุณครู
ถูกต้องปรบมือ ถือว่าเด็กคนนี้เก่งครูกิฟต์อ่ะต่อไปเรื่องนี้จะมีอะไรยังไงอ่ะเดี๋ยวฟังครูกิฟต์บ้างเนาะ
ค่ะนักเรียนขุนช้างขุนแผนตอนกำเนิดพลายงามนะคะเป็นตอนที่พระสุนทรโวหารหรือสุนทรภู่เนี่ยได้เป็นผู้แต่งไว้นะคะเกิดวันที่ 26 มิถุนายน พุทธศักราช 2329 นะคะในสมัยรัชกาลที่ 1 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์เมื่อในปีพ.ศ. 2363 นะคะสุนทรภู่เนี่ยก็ได้เข้ารับราชการในสมัยสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยในรัชกาลที่ 2นะคะสุนทรภู่เนี่ยได้รับตำแหน่งขุนสุนทรโวหารค่ะ ที่มาและความสำคัญของวรรณคดีเรื่องนี้นะคะขุนช้างขุนแผนเป็นวรรณคดีที่มีมาอย่างยาวนานเลยตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่ 2 พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะคะได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ชำระเสภาขุนช้างขุนแผนโดยได้ทรงประชุมกวีเอกสมัยนั้นเนี่ยมาร่วมด้วยช่วยกันแต่งคนละตอนสองตอนนะคะและสุนทรภู่เนี่ยก็ได้รับมอบหมายเช่นเดียวกันทำให้ตอนกำเนิดพลายงามเนี่ยกลายเป็นอีกหนึ่งผลงานเอกของท่านค่ะ โดยลักษณะคำประพันธ์นะคะก็จะเป็นกลอนเสภาเป็นคำประพันธ์ชนิดหนึ่งซึ่งแต่งเพื่อใช้ขับเสภาเพราะใช้เป็นกลอนขับมุ่งการขับเสภาเป็นสำคัญจึงใช้คำโดยประมาณ 7-9 คำการส่งสัมผัสนอกเนี่ยก็เหมือนกับกลอนสุภาพแต่ก็ไม่บังคับหรือห้ามเสียงสูงต่ำค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะมาแนะนำตัวละครกันเลยนะคะตัวแรกของเรานะคะก็คือ ขุนแผนค่ะขุนแผนเนี่ยเดิมเนี่ยชื่อพลายแก้วเป็นคนหน้าตาดีดีแต่นิสัยเนี่ยเจ้าชู้เป็นบุตรของขุนไกรพลพ่ายกับนางทองประศรีนะคะบวชเป็นสามเณรที่วัดส้มใหญ่และศึกษาต่อที่วัดป่าเลไลไม่นานก็สึกแล้วก็ได้แต่งงานกับนางวันทองเมื่อเติบโตนะคะได้รับราชการได้รับความดีความชอบจนได้ตำแหน่งเป็นขุนแผนแสนสถานนะคะเป็นปลัดซ้ายในกรมตำรวจภูบาล ต่อมานะคะตัวละครที่สองขุนช้างเป็นบุตรของขุนศรีวิชัยกับนางเทพทองขุนช้างเนี่ยมีภรรยาสองคนคือนางแก่นแก้วและนางวันทองขุนช้างเนี่ยมีรูปร่างลักษณะที่ทุกคนเนี่ยหัวเราะเยาะมาตลอดเลยเพราะว่าเขาเนี่ยหัวล้านมาตั้งแต่กำเนิดก็รับราชการกรมเดียวกับขุนช้างคือกรมตำรวจภูบาลค่ะ ต่อมานะคะนางวันทองหรือว่านางพิมพิลาไลยเป็นคนหน้าตาสะสวยเป็นบุตรของพันสอนโยธากับนางศรีประจันวันทองนี่ก็เป็นภรรยาของขุนแผนต่อมาก็ได้เป็นภรรยาของขุนช้างนางมีบุตรเกิดกับขุนแผนชื่อพลายงามค่ะ ตัวละครต่อไปนะคะก็คือพลายงามของเรานั่นเองเป็นลูกขุนแผนกับนางวันทองเมื่อครั้นพลายงามเติบใหญ่ก็ได้รับราชการเป็นมหาดเล็กค่ะ คนสุดท้ายของเรานะคะก็คือนางทองประศรีนะคะเป็นภรรยาของขุนไกรพลพ่ายเป็นแม่ของขุนแผนแล้วก็ยังเป็นย่าของพลายงามเดิมเนี่ยนางมีถิ่นฐานอยู่ที่วัดตะไกลค่ะ
อ่ะรู้จักตัวละครหรือยังลูก รู้จักแล้ว มีกี่ตัวเมื่อกี้ได้ฟังเปล่า กี่ตัวกี่ตัว ห้าตัวใช่ไหม ห้าตัวทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูว่า เนื้อเรื่องมันเป็นยังไงบ้างอ่ะเดี๋ยวให้คุณจิ๊บให้คุณกิฟแจกกระดาษเล็กๆอ่ะอันนี้ลูกให้แจกมีปากกาหรือยังลูกปากกา มีแล้วมีปากกา เนาะเดี๋ยวให้ระหว่างนี้ให้เราคิดเล่นๆไปก่อนว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมีนิสัยเป็นยังไงความสัมพันธ์เป็นยังไง แล้วเดี๋ยวเราจะเอาอันนี้แหละไปทำกิจกรรมต่อเข้าใจไหมลูก เข้าใจดีมากน่ารักมากอ่ะทีนี้เรามาดูเนื้อเรื่องย่อกันบ้าง เนื้อเรื่องย่อตอนกำเนิดพลายงามเนี่ยลูก มันเป็นตอนที่ขุนแผนเนี่ยถูกจับอยู่เนาะถูกจำติดคุกอยู่ที่เมืองหลวงนั่นเองนะลูก แล้วขณะนั้นเนี่ยนางวันทองก็ตั้งท้องอยู่ ในลูกของวันทองเป็นลูกในท้องของวันทองเป็นลูกของใครลูกรู้ไหม
รู้ว่า
ลูกของขุนแผนนั่นเองทีเนี้ยตอนนั้นนางวันทองท้องอยู่แต่ว่าขุนแผนโดนจับอยู่เนาะก็เลยวันทองถูกขุนช้างลักพาตัวไปอีกเพราะสวยไงขุนช้างตกหลุมรักวันทองก็เลยลักพาตัวไปอยู่ด้วยแล้ววันทองท้องอยู่ผ่านไป10 เดือนจากที่ท้องอยู่ไงลูกก็คลอดถูกไหม คลอดออกมา นางก็ตั้งชื่อลูกนางว่าอะไร พลาย พลายงามถูกต้อง ทีแรกขุนช้างก็อุ้ยดีใจสิเมียที่รักของฉันคลอดลูกแล้วเขาคิดว่าเป็นลูกของตัวเองแต่ความจริงแล้วใช่ไหมลูก ไม่ใช่ เพราะอะไรเพราะว่าพลายงามเป็นของขุนแผนพอโตขึ้นเนี่ยหน้าตาก็ยิ่งเหมือนพ่อยิ่งเหมือนขุนแผนใช่ไหมลูก พอขุนช้างก็เริ่มรู้แล้วว่าเนี่ยไม่ใช่ลูกของฉันแน่ๆก็เลยคิดละเอาละเด็กคนนี้ไม่ใช่ลูกของฉันฉันจะเลี้ยงไว้ทำไมก็เลยวางแผนจะพาไปฆ่าโหดร้ายไหม จะพาไปฆ่าก็เลยลวงพลายงามเข้าไปในป่าแล้วก็เอาพลายงามไปทิ้งไว้ พลายงามก็เกือบตายนะที่แรกอ่ะแต่ว่าโหงพลายของขุนแผนเนี่ยมาช่วยเอาไว้พลายงามก็เลยรอดมาได้ ทีนี้วันทองก็รู้แล้วเอาละสิลูกฉันตกอยู่อันตรายอยู่ในอันตราย ฉันเป็นแม่เนาะจะอยู่เฉยได้ไหมไม่ได้เขาก็เลยพาลูกเนี่ยพลายงามเนี่ยไปอยู่กับคุณย่าคุณย่าชื่ออะไรจำได้ไหมลูก ทองอะไรทองอะไร ทองประศรีก็พาไปอยู่คุณย่าทองประศรีเนี่ยที่จังหวัดกาญจนบุรีเนาะก็พลายงามก็อยู่กับคุณย่าเนี่ยจนโตเลยจนได้บวชเป็นสามเณรลูกแล้วก็ได้ศึกษาแล้วเรียนความรู้เนาะทั้งเวทมนต์คาถาการต่อสู้ศึกสงครามต่างๆพอมีโอกาสลูกโตขึ้นเนาะขุนแผนก็ได้ให้จมื่นศรีเนี่ยนำพลายงามเข้าถวายตัวเป็นมหาดเล็กเข้าใจเรื่องย่อประมาณนี้เข้าใจ อ่ะต่อไปเดี๋ยวจะมีกิจกรรมก่อนอื่นเลยให้เด็กๆจัดโต๊ะออกข้างนอกก่อนเดี๋ยวเรานั่งพื้นกันลง เด็กๆนั่งพื้นได้เลยลูก มีสติเอามือจับหัว มีสติเอามือจับหัวไหล่ มีสติเอามือจับหัวเข่าหัวเข่าหัวเข่า มีสติเอามือจับหัวนิ้วมือของคนข้างๆลูก อ่ะโอเคเด็กๆก่อนอื่นเลยเดี๋ยวครูจะร้องเพลงสักเพลงหนึ่งแล้วให้เด็กปรบมือตามจังหวะเอาตามจังหวะนะลูกตามจังหวะนะ3 4ลมเพลม โบกสะบัดพัดมาไวๆลมเพลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวๆลมเพลมพัดอะไร ลมเพลมพัดอะไรฉันจะบอกให้ จับคู่สองคน จับคู่สองคนได้คู่ยังลูก ได้แล้วทีนี้รู้ไหมว่าเกมนี้ชื่อเกมว่าอะไรข้างบน เก่งมากทีนี้จำได้ไหมว่าครูแจกกระดาษแผ่นเล็กไป ให้แบบให้เราเขียนคร่าวๆว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ยนิสัยเป็นยังไงเขียนหรือยังลูก เขียนยังเขียนแล้วทีนี้เดี๋ยวเราเอาคำตอบนั้นเนี่ยมาคุยกับคู่ของเราแล้วเขียนลงในกระดาษที่ครูจะแจกให้พร้อมกับปากกาโอเคไหมลูก แจกกระดาษก่อนคนละคู่ละหนึ่งแผ่นนะลูก คู่หนึ่งด้วยหนึ่งแผ่น หนึ่งแผ่นนะลูก แล้วก็เดี๋ยวจะแจกปากกาด้วยนะลูกปากกานะ ปากกาลูกกินเลยคนละคู่ละสองสามแท่งได้วิอุษาลูก คู่นี้ลูก Kanthaphan กับศศิรินใช่ไหม โอเค ทีนี้ตัวละครมีกี่ตัวลูกทั้งหมดจำได้ไหม5 ตัวแต่ว่า ให้3ตัวละกันเพราะมี3กลุ่มเนาะ ตัวแรกลูกขุนช้าง ตัวที่2วันทองและตัวที่3พลายงาม3ตัวลูกหนูลองวิเคราะห์ดูสิว่าเอ๊ะเขาแบบเป็นคนยังไงนะนิสัยเป็นยังไง นะลูก เอาคำตอบเราคุยกับเพื่อนดู เด็ เด็กเป็นยังไงลูก เสร็จไหม เสร็จแล้ว คิดว่ากิจกรรมจบหรือยัง ยัง อ่ะเดี๋ยวร้องเพลงสักหนึ่งรอบอ่ะตรงมือเขาพูดนะอ่ะ3 4ลมเพลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวๆลมเพลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวๆลมเพลมพัดอะไร ลมเพลมพัดอะไรฉันจะบอกให้ เปลี่ยนคู่ใหม่จ้ะ เปลี่ยนคู่เร็วเปลี่ยนคู่เปลี่ยนคู่ เอากระดาษไปด้วยลูกเอากระดาษไปด้วย นะลูกกระดาษมีใครทำกระดาษหายไหมลูก โอเคได้คู่ใหม่หรือยัง ได้แล้วทีนี้เราเนี่ยผ่านการอภิปรายมากี่รอบแล้วหนึ่งรอบใช่ไหม เราเอาตอบเหล่านี้เนี่ยมาอภิปรายกับคู่ใหม่นะลูกว่าตัวละคร3ตัวเนี่ยมีนิสัยเป็นยังไงเราช่วยกันคิดแล้วก็เขียนคำตอบลงในกระดาษ ใช้อีกด้านหนึ่งเลยลูกกลับด้านกระดาษแล้วก็ใช้ด้านหลังก็ได้ นะลูก
เดียว
เอาเขียนเลย
นางงามเป็นคนยังไงหรอ
เดี๋ยวเราตกแต่งเอง
เอาแต่ใจ ใช่แกคิดว่าวันทองเป็นคนยังไงหรอ เป็นคนรักเดียวเหรอนางวันทอง รักเดียวและเป็นคนไงอีก
เด็กๆเป็นไงลูกเสร็จไหมลูก แป๊บนึงค่ะอุ้ยแปลว่าวิเคราะห์ได้แบบว่าลึกซึ้งแน่นอนเลยพวกนี้ น่ารักมากนะลูกตั้งใจเขียนกันน่าดูเลย เสร็จแล้วมีคู่ไหนยังไม่เสร็จไหมลูก เสร็จแล้วเสร็จแล้วกลับเข้าที่หน้าหันหน้ามานี้ลูกหน้าหันหน้ามาหาครู นะลูก ทีนี้ เรารู้แล้วว่าคู่ของเราคิดอะไรใช่ไหมลูก แต่ครูอยากรู้ว่าแล้วคู่อื่นคิดยังไงอยากรู้ไหม อยากรู้ เดี๋ยว สุ่มดีไหมสุ่มให้มันตื่นเต้นสักหน่อยนึงตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม เดี๋ยวนะวันนี้วันที่เท่าไหร่นะ เท่าไหร่ลูกวันนี้15ใช่ไหม วันนี้วันที่15เลขที่15รู้สึกว่าจะเป็นปริชาติ ผู้ของปริชาติเชิญมาด้านหน้าเลยลูกชื่ออะไรลูก ชื่ออะไรอ่ะ ปริชาริยากร คู่ใหม่เลยลูกคู่ล่าสุดเลยปรบมือ อ่ะเดี๋ยวมาฟังว่าเพื่อนวิเคราะห์ยังไงบ้าง
นะคะ กลุ่มของหนูกลุ่มของเรานะคะวิเคราะห์ว่าขุนช้างเนี่ยเป็นคนที่แบบรักหัวปักหัวปั๊มไม่ยอมปล่อยวางเครียดแค้นส่วนวันทองเนี่ยรักลูก และแบบทำทุกอย่างเพื่อความรัก ซึ่งแบบไม่ยอมเนรคุณต่อผู้มีบุญคุณค่ะ
ต่อมานะคะก็จะเป็นส่วนของพายงามนะคะหนูรู้สึกว่าเขาอ่ะก็คือมีความใฝ่รู้แล้วก็ขยันอดทนเก่งแล้วก็กตัญญูค่ะเพราะว่าถึงแม้ว่าต้องพลัดพรากจากแม่แล้วก็ไปอยู่กับยายแต่ก็คือแบบสอบได้แล้วก็ได้ดีอะค่ะแล้วก็คือมีแบบว่าสิ่งที่ดีแบบปรากฏ ในชีวิต
ผมอยากลูก โตแล้วอ่ะประมืออ่ะไปนั่งที่ได้ เก่งมากเนาะ อ่ะก็จบลงไปกิจกรรมของเราสนุกไหมลูก สนุก ได้ความรู้ไหม อ่ะทีนี้นอกจากได้ความรู้แล้วเราต้องได้ข้อคิดด้วยนะลูกเรื่องนี้ลูกมีข้อคิดอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันเนาะเรื่องแรกก็คือความรักและความเสียสละของแม่นะลูกคือใครกับใครเนี่ยแม่กับลูกเนี่ย ถูกต้อง เนาะนางวันทองเนี่ยเขาแสดงให้เห็นว่าความรักที่ไม่มีเงื่อนไขคือแม่รักลูกนะลูกสำหรับลูกแล้วเนี่ยแม้ว่าตัวเองเนี่ยแม่เนี่ยจะต้องลำบากต้องยากเข็ญแค่ไหนขอแค่ลูกเนี่ยสบายเนาะนางวันทองทำทุกอย่างเลยเพื่อให้ลูกเนี่ยได้รับความปลอดภัยได้มีชีวิตที่ดีได้รับการศึกษา ดังนั้นคนเป็นลูกเราต้องรู้สำนึกบุญคุณเนาะของพ่อแม่ผู้ปกครองหรือแม้แต่ปู่ย่าตายายอย่างพวกเราเนี่ยขอเงินคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่ามาเรียนใช่ไหมลูกเราก็ต้องตั้งใจเรียนถูกไหมลูก ถูกต้อง ต่อไปจะเป็นข้อคิดเรื่องความภักดีและความซื่อสัตย์นะลูกพลายงามเนี่ยเขาได้รับการอบรมสั่งสอนจากคุณย่าคุณย่าชื่ออะไรนะ ทองอะไรนะ ทองประสีจนในที่สุดเนี่ยพอเขาโตขึ้นเนาะเขาได้ถวายตัวเป็นมหาดเล็กก็คือได้ดิบได้ดีนั่นแหละเนาะเขาก็แสดงให้เห็นว่าความภักดีและความซื่อสัตย์ต่อผู้ที่เป็นต้นกำเนิดและก็ครูของตนนั่นเองนะลูกต่อไปก็จะเป็นข้อคิดเรื่องการต่อสู้กับอุปสรรคโอ้อันนี้ชัดเจนเลยพลายงามชีวิตตอนเด็กๆลำบากนะลูก ลำบากเกือบจะตายใช่ไหม เขาแม้ว่าเขาเนี่ยจะถูกทำร้ายเผชิญอุปสรรคมากมายแต่ว่าเขาก็สามารถเอาตัวรอดแล้วก็ฟื้นตัวจากความยากลำบากเนาะก็จะสอนเราได้ลูกเกี่ยวกับความอดทนความแข็งแกร่งในการเผชิญปัญหาชีวิตโดยที่ไม่ยอมแพ้นั่นเองนะลูก ซึ่งเราก็เอาไปปรับใช้ได้ไหมได้ อ่ะทีนี้เดี๋ยวจะมาสรุปกันบ้างสรุปเดี๋ยวเราสรุปร่วมกันดีกว่าเนาะอภิปรายร่วมกัน วันนี้ที่เราเรียนเนี่ยเป็นขุนช้างขุนแผนตอนอะไรนะ มีตัวละครกี่ตัวนะ คือใครบ้างขุนช้างขุนแผนวันทองไพงามแล้วก็ ถูกต้องตอนนี้เนี่ยขุนแผนอยู่ไหมไม่อยู่เพราะอะไร ติดคุกอยู่ใช่ไหมลูกแล้ววันทองก็ตั้งท้องใช่ไหมแล้วขุนช้างลักพาตัวไปพอคลอดออกมาลูกคนนั้นเป็นลูกของใคร พอขุนช้างรู้ไม่ใช่ลูกของตัวเองจะลงไปทำอะไร จะฆ่าแต่วันไพงามตายไหมลูก ไม่ตายวันทองก็เลยพาลูกหนีไปอยู่กับใคร พอโตขึ้นสุดท้ายแล้วพลายงามได้ทำงานอะไรลูกฝากตัวไปแล้วมหาดเล็ก นั่นเองนะลูกแล้วมีข้อคิดอะไรบ้างเมื่อสักครู่นี้จำได้ไหมเรื่องอะไรเรื่องอะไร กตัญญู มีอะไรอีกไหม ถูกต้องเนี่ยแหละก็จะเป็นข้อคิดของเราในวันนี้เนาะอ่ะมีใครมีคำถามอะไรไหมลูก มีไหมมีไหม ไม่มีวันนี้เข้าใจไหมลูก สนุกไหมกิจกรรม อยากให้มีกิจกรรมอีกไหม อยากให้มีอีกเด็กๆอ่ะนั่งตัวตรงก่อน ปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง โอเควันนี้ก็จบแค่นี้หัวหน้าห้องบอกลูก
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะ คุณครู